สวัสดีค่ะแม่นีค่ะ น้องอะไรคะ
ไม่แต่กินจีน
น้องต้นกล้า
มีแต่จีนจีน
ติดตามตุ้งก็ตรงนี้ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ช่องต้นกล้าคิดนะคะ วันนี้เรามาเดินทัวร์กันที่เยาวราช ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอาคารเท็กซัสนะคะ วันนี้เรามาจอดรถที่นี่นะ ใครมาเที่ยวที่นี่ก็สามารถมาจอดรถที่นี่ได้นะคะ ไปกันเลยไหมต้นกล้า ไปกันเลย ลูกพี่ทรายกับลูกพี่โจ๊กเอายัง
วันนี้มีไกด์มาด้วยนะ
เอาวันนี้มีไกด์กิติมาศักดิ์นะคะ เป็นลูกพี่ของต้นกล้านะ ลูกพี่ทรายกับลูกพี่จุ๊บ
สวัสดีค่ะ
เออ คิวเป็น
ไหน
จริงเหรอ เขาบอกว่านี่คือขนมปังเจ้าเด็ดที่บอกว่าคิวเป็นร้อยๆคิว
เหรอ นี่นะ
ใช่
ต้องโดนโดนไหม
เดี๋ยวเราตามไกด์ก่อน ร้านแรกที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยวลูกพี่โจ๊กนะคะ จะพาไปกินก๋วยจั๊บ
<laughs>
<laughs> ลูกพี่โจ๊กจะพาไปกินก๋วยจั๊บนะคะ
ถึงแล้ว ต้องรับบัตรคิวด้วยเหรอ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ก๋วยจั๊บอ้วนโภชนานะคะ หน้าโรงหนัง โน่นไป ต้องไปรับบัตรคิวนะคะ นี่ต่อคิวอยู่นะคะ รอคิวอยู่ค่ะ ดูนู่นคิวเยอะมาก
โอ้
คนก็เยอะมาก
ไหน ต้นกล้าจะได้กินก๋วยจั๊บแล้วนะครับ
ร้านนี้นะคะ ได้มิชลินสตาร์นะคะ 3 ปีซ้อนมีตั้งแต่ 2018 แล้วก็ 2019 แล้วก็ 2020 นะคะ
เหรอ
โน่นติดอยู่ที่หน้าตู้ ได้คิวแล้วนะคะ ตอนนี้5
เนี่ย มีป้ายโรงหนังเก่าด้วย ดูหนังว่าต้นกล้า
มาแล้วนี่ก๋วยจั๊บ
อ๋อ
มีเส้นก๋วยจั๊บ มีไข่1ฟอง ไข่ต้ม1ฟอง มีหมู มีอะไรเนี่ย
เครื่องในต่าง
เครื่องใน มีปอด
ๆก๋วยจั๊บ everyday แต่ดูเพจก๋วยจั๊บ
อ่ะ มาแล้ว
everyday ไหมล่ะ
นี่
นี่
มาแล้ว ต้นกล้ากินอะไรดีอะลูก เดี๋ยวต้นกล้ากินกระเพาะปลาแล้วกันนะ
มีกระเพาะปลาด้วยนะ
กินอะไร
ไม่กินอะไร
หนูอิ่ม
เดี๋ยวเราลองชิมน้ำซุปก่อนนะ
ง่ายหนูจะกินนะ
ดูทำไมกล้องแกมันจะบอกกล้ากิน เดี๋ยวแม่ขอลองชิมน้ำซุปก่อนนะ ยืด
หิว
หอมหอมพริกไทย
เออระวังหกอ๋อขอบคุณครับ
รสชาติอร่อยอ่ะเค็มกำลังพอดีแล้วก็มีเผ็ดพริกไทยด้วย
เออหกหก
บัวจริงก่อนนะเจ๊ไม่ปรุงใช่ปะ
ดูต้น กล้ากินน้ำสองอย่างเลยมีน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวย รสชาติเป็นไงบ้างต้นกล้าเร็ว
เป็นไงมั่งอร่อยไหม
กูจุ๊บกินไปกูจุ๊บกินไปลองไปอู้หู
ไหนขออีกรอบหนึ่งนี่คืออะไร
ต้มสมัยไหนเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหไม่ใช่อะไรนะ
ร้อน
ร้อน
กินโดยไม่ต้องปรุงเลยนะเนี่ย จริงๆถ้าเกิดใครชอบกินเผ็ดก็เพิ่มพริกอีกได้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใคร ชอบกินแบบว่าไม่เผ็ดมากก็เท่านี้ก็โอเคแล้ว
ใช่เพราะเขาใส่พริกไทยมาอยู่แล้ว มันก็จะเผ็ดพริกไทยอะไรอย่างงี้
มันหอมพริกไทยมากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ
รอคิวไม่นานอย่างที่คิดนะ
รอคิวแป๊บเดียวคนเยอะรอคิวแป๊บเดียวอาหารก็เร็วนะคะ ใครมาที่นี่อย่าลืมร้านนี้นะ
มิชลินสตาร์ เส้นก๋วยจั๊บที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นมันจะเหนียวกว่า
อ่ะ
เหนียวนุ่ม
ใช่กัดลงไปแล้วแบบมันไม่เละอ่ะ
นี่นางบอกว่าเส้นก๋วยจั๊บที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นกัดลงไปเนี่ยมันจะเหนียวแล้วก็นุ่มมันหนึบ
อืม
เหนียวนุ่มแล้วมันหนึบมันไม่เละไม่เละเหมือนที่อื่น เดี๋ยวนุ่มจัง
ดีกินได้ปะ เดินเข้าไปร้านนี้ยัง
เดี๋ยวเราลองมาชิมกระเพาะปลากันมากกระเพาะปลาเดี๋ยวก่อนนะ หอมจิ๊กโฉหอมจิ๊กโฉ แล้วก็มีรสเค็มกลมกล่อมกำลังดี คือไม่ต้องปรุงก็ได้
จริงรสเดิมเลย
เดี๋ยวเราลองกินนี้กระเพาะปลา เท่าไหร่นะ
กินอะไร
เออเดี๋ยวเปิดเลยไหมเปิดเลยเปิดเลย
กินน้ำทับทิมเหรอ
ไหมเผื่อเด็กน้อย
หอมหวานอร่อยครับ
ลองกินดูก่อนเอาไหม
ชอบไหม
กินแล้วมีพลังเหมือนสไปเดอร์แมน
กินก่อนเร็วจะได้ซื้อ
กินก่อนเร็วชอบไหม
เอาก็จะได้ซื้อไม่งั้นไม่เดินกลับมาแล้วนะ
อร่อยนะครับ
กินก่อน
ชอบไหม
กินแล้วเหมือนสไปเดอร์แมนมีพลัง
ชอบไหม
เอาเมา
เอาครับ
เอาเปล่าก่อนร้านเอาเปล่า
เอาเบ้า
ใช่ไหมอร่อยใช่ไหมครับ ยกมือให้เลย
อร่อยใช่ไหม
280ครับ
โลนึงเหรอ
กล่องเล็กก็พอแล้ว
มีพลังเหมือนสไปเดอร์แมน แปลงร่างได้ด้วย ใช่ไหมครับ
แกะเองนะบอกก่อน
เกาลัดดีดีเหรอ
ตอนนี้เรามาต่อขนมหวานนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Sweet Time Sweet Time นะคะอยู่ตรงข้ามกับ Royal Bangkok at Chinatown นะคะ
ชอบไหมลูกของหวาน
วันนี้เราจะกินอะไรดี
เอา บัวลอยงาดำนมสดค่ะ แล้วก็อะไรมาม่า
อันนี้เป็นเต้าทึงน้ำลำไยนะคะ
หวานกำลังดี หอมลำไยมากเลยอ่ะ
ไหน
อืม
อันนี้เป็นทับทิมกรอบ
ร้านถัดไปหนูจะเอาหนูออก
อุ้ยอันนี้อะไรคะ
เห็ดหูหนูขาว
ไอ้หนูหนู
ได้อยู่นะมันคือเห็ดหูหนูขาวจริง
จริงดิ
มามากล้ามา
ไปเดี๋ยวเราไปหลบตรงนี้กัน
ระวังกล้าพุ่งออกไปนะ
เดี๋ยวเราไปหลบตรง พุ่งออกไปไม่ว่านะแต่อย่ามาชนเหมือนครั้งที่เราไม่เอา
เออ
นี่
ไหน
อันนี้บัวลอย
ของชอบเลย
ขอกินก่อนเลยนมสด
อร่อยไหม
ครับ
นมสดดี
คนนี้ชอบกินบัวลอยน้ำขิงเหรอ ไอ้บัวลอยงาดำเนี่ย เออนมสดดีอ่ะ
ดีอันนี้น้ำกะทิหวานอ่ะ
หอม เอาวะ เอาวะน้องง่า
อันไหนไหนไหนต้นกล้าอร่อยไหม
เอาวะ
อร่อยอ่ะ คือดีป่ะ
เอาแบบผู้ชายปะ โอ้รากบัวเอาปะล่ะ ไหนดูดีรากบัวร้านนี้กับร้านนั้นเป็นไงมาก
อืมอร่อยไหม โอ้โหยำ โอ้โหรากบัวเบลอเลย รากบัวนมสด
ขอดูรากบัวหน่อยใหญ่ไหม
อยากดูรากบัวกัน ไม่เคยเห็นเนาะ
ว้าว จอนกินไหม
โอ้ลองชิมรากบัวเหรอ
ต้นกล้าไม่มีฟันหน้าต้นกล้าจะกัดยังไง
กัดเร็ว
เอาฟันข้างๆกัดดิ
บัวลอยบัวลอยมามา
อร่อยไหมครับ
เข้าเหรอ
อะไร มันคือเห็ดขาวใช่ป่ะ
ใช่
ที่เขาไว้ใส่ยำอ่ะ
ใช
นั่นแห่ละเห็ดหูหนูขาว
อืม
อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรอีก ดูคนดิโหคนเยอะมากเลยอ่ะ
ถัดไปจะเป็น ขนมปังร้อยคิว
ขนมปังอะไรนะ
ร้อยคิว
ร้อยคิว
ขนมปัง100 คิว
เยาวราช
เจ้าเด็ดเยาวราช
นี่ไปเอาบัตรคิวมาแล้วนะคะ
คิวที่91เหรอ
ตอนนี้เราอยู่ขนมปังเจ้าอร่อย
โอ้ไส้ทะลัก โอ้ดูแป้งเขา
มาแล้ว
ได้มาแล้ว
ว้า
เสื้อโดนด้วยนะ
วเสื้อใคร
เสื้อเธอ
ไหน
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้สักที่
โอ้ย
อะไรขนมปังเหรอ
ข
กระเด็นเลยเหรอ
นมปังไส้แตก
ไส้เยอะจัด
ไส้ทะลักไส้ทะลัก
นี่อะไรไส้ โกโก้เหรอ
อันนี้กาแฟ
กาแฟ
อันนี้อะไรนะ
นี่เดี๋ยวเธอเลอะ
สังขยาไส้ครีม
จ้า
สังขยา
มา
น้ำตาล
น้ำตาลสังขยาสตรอเบอรี่
สังขยานม สังขยา นมเนยสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตกาแฟ
โอ้ เดี๋ยวมาดูกินเลยไหม
มื้อนี้ สังขยาสังขยา
สังขยา
หยิบไม่ <laughs> มันแบบ
มันเลอะน้ำแตก
โอ้โห
มากค่ะ
อร่อยสมคำล่ำเลยใช่ป่ะ
ที่สุดเลย นี่แหละที่อยากมากินนะคะอันนี้
โอ๊ย มาแล้ว
อืม
นี่เนยนมเนยนม
ดูดูดู
เนยนม
เดี๋ยว
ดูไส้ดูไส้ให้ดูไส้
เดี๋ยวเลอะ
อ๋อ
โอ้ยไส้แตก
โอ้
โอ้ยน้ำลายไหลอ่ะ
คำใหญ่ไป
จัดไป
ไหนเข้าข้างใน
อันนี้เนยน้ำตาล
อันนี้ดีหน่อยนะ
เนยน้ำเนย
ไส้ไม่เยิ้มเนี่ย
อืมก็
อืม อ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน มือข้างนอกนุ่มมากกรอบมาก
ไม่ไหวแล้ว
เอาเร็วๆแล้วต้นกล้ากินดิ
อร่อยอ่ะ ต้นกล้ากินแต่กรอบๆ
ไหนเปิดหมก
นู่นไปกินของกูจุ๊บต้นกล้าน่าจะชอบของกูจุ๊บ
อร่อยป่ะ อ่ะลองกิน แล้ว
อาปาก
อร่อยป่ะ
กูจุ๊บเริ่มคิดไปว่าต้นกล้าไม่มีฟันหน้า
<laughs> มาเดี๋ยวแม่แกะให้
เหมือนกับรากบัว
เอาอันนี้เป็นลูกพี่ไหมเหรอ ใช่ป่ะ
มีกับลูกพี่เปล่ามา
อาปาก
นี่ลูกพี่
อ่ะ
อาปากนี้ของจริง
ปอน
ลูกพี่บ้านลูกพี่บ้าน
อ่า
เอาแล้วเอาเนี่ย
อ่ะแบบ
อื
ว้า
ม
โอ้โห
อร่อยป่ะ
แล้วใครจะกินต่อจ๊ะฉันเอง
เอ้ยอร่อยป่ะ <laughs> อร่อยป่ะ
กาแฟไส้แตก
ไม่ได้ยิน
หมดเลียด้วยใช้ลิ้นเก่งแล้วเราอ่ะ
หวานมันหอม
เหงื่อไหลเหงื่อไหล
อืม
โอ้ไหลเยิ้มเลย
น้ำแตก
โอ้ย เลียแป๊บเดียวแตกเลย
คว้ามาคว้ามา
กล้ามาหาแม่
อร่อยไหม
อร่อยมาก
หวีดูดูดูจ้าไว้ดูจ้าไว้
พอกาแฟต้องกินนะ
นี่ แต่ขนมปัง
กรอบนอกนุ่มใน
เจ้าอร่อยเด็ดเหรอ
ปลาไส้แตก เดี๋ยวเรามาร้านนี้ร้านสุดท้ายแล้วนะคะร้านนี้เป็นร้านปาท่องโก๋นะคะปาท่องโก๋ที่เยาวราชอร่อยมากปาท่องโก๋สัญลักษณ์
แถวยาวเหยียดเลย นี
กิน่เลย ปาท่องโก๋สังขยา ร้อนอ่ะ
อร่อยอ่ะกรอบนอกนุ่มใน น้องกล้าลองกินไหม กล้าลองกินไหม
อร่อยไหม
อร่อย กล้าลองกินเลย
กินเลย
แอบใส่ไว้ตอนไหน
น้องกล้าลองกินหน่อย
เอาต้นกล้าลองกินหน่อย
ครูจุ๊บแอบใส่เสื้อกันฝนตอนไหนอ่ะ
ตอนฝนตกดิ
น่ะ ตอนฝน คือให้ต้นกล้าไงกลัวฝนตก
เอากินเร็ว
กินก่อน อร่อยปะ
เออ
อร่อยปะ
อร่อยนะ ไม่อร่อย
อร่อย
อ่ะเร็ว
สำหรับวันนี้นะคะตะลุยเยาวราชก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย